สิ number one หวานใจ
นกพงศกร
เฮ็ดหน้าผากงามงามจากชุด อายยังสุดยังเบิดปัญญา สิเอาเงินไปซื้อไปหาแลกมาให้เจ้า สันใด
แพรวพราวแสงทอง
สุดท้ายน้องเป็นได้แค่หมา แล อยากสิฮู้ ไอเอามวนมา พอ เฮ็ดหัวใจ ทบทวนอีกครั้ง แล้วให้หันมาฟังน้อง
ยูกิไหทองคำ
อ่อนโอ้ยมืออ่อนแนมตากันบานคักแน่มาบาดใจน้องแท้ น้องแท้พอแล้วจ้าลูกทุกแห่
อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ย่านอายอายคนสั่งมาลงสนเนมตา เป็นหงพักกันให้บ้านกับองหัวพื้นโปโป ว่าน้องบ่สม
แอนอรดีหมอลำใจเกินร้อย
ใส่แค้นออดอ่อนเอาเสียงลำมาออดอ่อนขอพรไหว้พระเจ้าใหญ่ไปรับทางใดแฟนยังทรงอยู่ถ้าน้องไม่ให้อยู่นั้นอยู่ในวงการขอให้เด่นดังแฟนคือพลังช่วยชุบชีวิตแอนอรดีไม่ลืมพระคุณขอแฟนการุณอย่าลืมเด้อ
ขอเชิญคุณแฟ้มบุญมาเป็นผู้เชิญรางวัล ขอเชิญคุณไข่มุกเพ็ญศินี ศิลปินซาวดินเป็นผู้เชิญช่อดอกไม้ค่ะ
และแน่นอนครับสำหรับสาขานี้นะฮะเชื่อว่าแฟนๆหมอลำนะครับ
ค่ะ อืม
ที่อยู่ในฮอลล์เองแล้วก็ทางบ้านเองนะครับน่าจะลุ้นกันเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งแคนดิเดตนะครับที่บอกเลยครับว่าแซงโค้งสุดท้ายอีกเช่นกันนะคุณเปรม
ค่ะ แซงกันทุกงานเลย
ถูกต้องและตอนนี้เนี่ยผลรางวัลอยู่ในมือของพวกเราสองคนแล้วด้วย
ขออนุญาตเชิญผู้มอบรางวัลก่อนค่ะ
ใช่ครับ
ขอเรียนเชิญคุณปิยวิทย์ดำรงศักดิ์กรรมการผู้จัดการคมชัดลึกเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
ลุ้นแทนทุกคน
ใช่ฮะเพราะตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยอย่างนี้ได้ไหมครับว่าคนที่ มีรายชื่ออยู่ในมือผมเนี่ย
ค่ะ
เขาอยู่ในงานของเราด้วย
อยู่ในงาน อุ๊ย นี่คุณตัดตัวเลือกตัดช้อยไปเลยนะ
ใช่ครับผม เอาล่ะแฟนๆเชียร์คนไหนดีครับผม
เอาล่ะ มีอยู่สองท่านที่อยู่ภายในงานของเรา
อ่า และสำหรับนะครับคนที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับประเภทขวัญใจมหาชน รางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนในปีนี้ได้แก่ ถูกต้องนะครับผมคุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอ๊นี่
นี่เขาเป็นดาวรุ่งดวงใหม่อายุเพียงแค่
ถูกต้อง
สิบหกปีเท่านั้นเอง
สิบหกปีเท่านั้นถูกต้องฮะบอกเลยครับว่าการคัดสรรเนี่ยเธอใช้เวลาประมาณหกเดือน
ค่ะ อืม
อ่าในการเดินเส้นทางหมอลำสุดท้ายเนี่ยครองใจแฟนๆครองใจหัวหน้าวงอย่างพ่อโจนะฮะแล้วก็วันนี้เธอได้มารับรางวัลในส่วนของสาขาขวัญใจมหาชนประเภทหมอลำสำหรับหมอลำเนี่ยเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยนะฮะที่ทางกระทรวงวัฒน์นั่นเองนะฮะที่จะผลักดันส่วนนี้เนี่ยสู่เวทีโลกนั่นเองฮะทุกคน
ค่ะ ใช่ เพราะว่าสนุกมากจริงๆมีที่ไหนทุกคนก็คือต้องเต้นนั่งนิ่งไม่ได้
ถูกต้อง
แค่จังหวะขึ้นร่างกายก็ต้องขยับแล้ว
สักครู่เนี่ยผมยังแบบฟ้อนเมื่อสักครู่เลย
ยัง ต้องตามไปกับทำนอง
ถูกต้องฮะสนุกสนานมากเลยครับผม
ค่ะ และแน่นอนว่าโอ้โห
ครับ
อายุเท่านี้แน่นอนว่าอนาคตไกล
ฮะ
ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งค่ะ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับผมอ่าน่ารักมากเลยครับ เชิญท่านผู้บริหารนะครับมอบช่อดอกไม้นะครับให้กับศิลปินที่รับรางวัลนะฮะ นี่ เดี๋ยวนี้คือเด็กอายุน้อยๆเนี่ยความสามารถเยอะมาก นะฮะ ครับและในโอกาสนี้นะฮะเรียนเชิญน้องอุ๋งอิ๋งนะครับได้กล่าวความรู้สึกนะฮะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้นมาด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะหนูก็ขอขอบคุณสิ่งแรกก็ขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเลยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณบ้านฮักน้องอุ๋งอิงทุกหลังนะคะ ที่ซอยโหวตให้ลา ได้รางวัลนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการทุกคน ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลัง แล้วก็สิ่งที่ลาอยากบอกก็คือขอขอบคุณพ่อโจเด้อจ้าเด้อที่มอบโอกาสให้หนูเนาะค่ะถ้าบ่มีพ่อก็บ่มีหลาในมื้อนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่ ขอบคุณด้วยคำนี้ด้วยนะฮะน่ารักมากเลยวันนี้เนี่ยบ้านเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ได้มาแค่น้องอุ๋งอิ๋งนะ
ใช่ ค่ะ อืม
มีพ่อโจและก็ทีมงานอีกหลากหลายท่านด้วยนะครับมาร่วมกิจกรรมของเรานะฮะ
มากันครบ มาต่อกันที่รางวัลที่ สี่ เลยนะคะ
ครับ
กับรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทขวัญใจมหาชนค่ะ และสาขาที่กำลังจะประกาศต่อไปนี้นะคะ เป็นสาขารางวัลลูกทุ่งอินดี้ขวัญใจมหาชนมีรายชื่อที่ถูกเสนอเข้าชิงดังนี้ค่ะ
แสดงความยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
สาขา